ค่ะก็การมาดูงานที่ เอ พี ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ เรื่องของสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนมาก่อนอยู่แล้วจากที่ไทยนะคะ พอมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราได้เห็นภาพรวมมากขึ้นค่ะ แล้วเราเห็นถึงความใส่ใจที่เขามีต่อการที่เห็นความหลากหลายของผู้คน หรือที่เรียกว่า inclusive living ค่ะ เป็นประสบการณ์ที่แบบไม่คิดไม่ฝันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากการดูงานแล้วเราก็ยังมีการที่จะไปเพลิดเพลินหรือว่าท่องเที่ยวต่างๆด้วย เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากการฝึกงานที่ไหนเลยค่ะ ขอขอบคุณ เอ พี Open House สองพันยี่สิบสาม มากๆเลยค่ะ
ก็อยากขอขอบคุณ เอ พี Open House ครับที่ได้มอบโอกาสดีๆ ให้กับผมได้มีการมาดูงานมาศึกษาดูงานที่ต่างประเทศที่ประเทศญี่ปุ่นกับ Mitsubishi Estate ซึ่งก็เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นครับ ผมก็คาดหวังว่าผมจะสามารถนำความรู้ที่ได้จากการมาดูงานที่นี่ไปปรับใช้กับตัวเองในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดขอบคุณครับ